เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะสำหรับเวทีประชุมสุดยอดผู้นำสหรัฐอาเซียนสมัยพิเศษค่ะที่เป็นการตอกย้ำความมุ่งมั่นของสหรัฐต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะอีกทั้งยังเป็นการมุ่งเน้นความสำคัญของความร่วมมือระหว่างสองภูมิภาคในการสร้างความมั่นคงความมั่งคั่งและตั้งอยู่บนพื้นฐานแห่งประชาธิปไตยและการเคารพสิทธิมนุษยชนค่ะ ในเวทีประชุมสุดยอดผู้นำสหรัฐอาเซียนที่กรุงวอชิงตันครั้งนี้ประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนได้ประกาศโครงการริเริ่มมูลค่า 150 ล้านดอลลาร์เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างสหรัฐและอาเซียนเสริมสร้างความเป็นศูนย์กลางของอาเซียนและเพื่อขยายขีดความสามารถในการบรรลุเป้าหมายร่วมกันระหว่างสองภูมิภาคนับเป็นการเปิดศักราชใหม่ระหว่างความร่วมมือของสหรัฐและอาเซียนภายใต้ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของสหรัฐค่ะ สำหรับภารกิจของนายกรัฐมนตรีของไทยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้พบปะชุมชนไทยในสหรัฐอเมริกาเป็นวาระแรกก่อนเริ่มต้นภารกิจในการประชุมสุดยอดผู้นำสหรัฐอาเซียนนะคะโดยนายกรัฐมนตรีของไทยกล่าวกับชุมชนไทยในสหรัฐที่กรุงวอชิงตันถึงความคาดหวังในเวทีประชุมสุดยอดผู้นำสหรัฐอาเซียนสมัยพิเศษนี้ว่าจะช่วยส่งเสริมความร่วมมือระหว่างอาเซียนและสหรัฐที่เป็นประโยชน์กับไทยการผลักดันยุทธศาสตร์ในการส่งเสริมการค้าการลงทุนในไทยที่ครอบคลุมดึงแรงงานที่มีศักยภาพสูงและดึงนักลงทุนเข้ามาตั้งฐานผลิตหรือสำนักงานใหญ่ในประเทศไทย นายกรัฐมนตรีของไทยได้กล่าวกับชุมชนไทยในสหรัฐที่กรุงวอชิงตันถึงความคาดหวังในเวทีประชุมสุดยอดผู้นำสหรัฐอาเซียนสมัยพิเศษนี้ว่าจะช่วยส่งเสริมความร่วมมือระหว่างอาเซียนและสหรัฐที่เป็นประโยชน์กับไทยการผลักดันยุทธศาสตร์ในการส่งเสริมการค้าการลงทุนในไทยที่ครอบคลุมดึงแรงงานที่มีศักยภาพสูงและดึงนักลงทุนเข้ามาตั้งฐานผลิตหรือตั้งสำนักงานใหญ่ในประเทศไทยส่วนประเด็นเรื่องจุดยืนของไทยท่ามกลางการแข่งขันของประเทศมหาอำนาจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ย้ำว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดโดยไม่สร้างความขัดแย้งกับฝ่ายใดโดยยึดหลักผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญค่ะ
หลายคนก็จับตามองว่านายกจะมาพูดอะไรจะไปอยู่ข้างไหนจะไปอยู่อะไรใคร เราจะไปอยู่ข้างใคร นะเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดทำยังไงประเทศของเราจะไม่เสียหายทำไงประชาชนเราไม่แทกันเดียวกันก็ต้องเคารพกติกาของเขาด้วยถูกไหม และนั่นคือหลักการของเรานะเราไม่ขัดแย้งกับใครทั้งสิ้น
หลังจากภารกิจนี้นายกรัฐมนตรีของไทยและผู้นำอาเซียนได้หารือระหว่างรับประทานอาหารกลางวันกับแนนซี่ เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐที่อาคารรัฐสภาและร่วมประชุมกับตัวแทนระดับสูงของสหรัฐในด้านเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นผู้แทนการค้าสหรัฐแคทรินไทและรัฐมนตรีพาณิชย์จีน่าไรมอนโด รวมทั้งพบหารือกับตัวแทนภาคธุรกิจของสหรัฐค่ะ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้หารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐลอยออสตินด้วย ก่อนจะปิดท้ายในช่วงค่ำวันพฤหัสบดี ที่ประธานาธิบดีโจไบเดนได้เปิดทำเนียบขาวเชิญผู้นำประเทศอาเซียนร่วมพบปะ ถ่ายภาพหมู่และรับประทานอาหารค่ำร่วมกันนะคะ นอกจากนี้นายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้พบปะหารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนในโอกาสครบรอบ 45 ปีความสัมพันธ์สหรัฐอาเซียน และในฐานะที่ไทยกับสหรัฐมีความสัมพันธ์ร่วมมือใกล้ชิดมายาวนานนะคะ โดยมีการหารือกันในหลายประเด็นค่ะ รวมถึงเรื่องกรอบแผนงานเศรษฐกิจอินโดแปซิฟิกด้วยค่ะ ในวันแรกของเวทีประชุมสุดยอดผู้นำสหรัฐอาเซียนนะคะมีการเคลื่อนไหวของผู้ประท้วงเชื้อสายกัมพูชาและเมียนมาในกรุงวอชิงตัน ซึ่งเป็นการเดินขบวนคู่ขนานกับเวทีประชุมอาเซียน ซึ่งกลุ่มผู้ประท้วงส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่เรียกร้องประชาธิปไตยในเมียนมาและกัมพูชา ที่ออกมาแสดงจุดยืนทางประชาธิปไตย โดยเดินขบวนจากอนุสาวรีย์ประธานาธิบดีจอร์จวอชิงตันไปยังสถานที่จัดการประชุมที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ และรวมตัวกันด้านนอกทำเนียบขาวในช่วงที่ผู้นำสหรัฐเปิดทำเนียบต้อนรับผู้นำอาเซียนค่ะ สำหรับภารกิจประชุมสุดยอดผู้นำสหรัฐอาเซียนสมัยพิเศษในวันสุดท้าย รองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสจะหารือระหว่างรับประทานอาหารกลางวันกับผู้นำอาเซียน ในประเด็นความร่วมมือเส้นทางเดินเรือทะเล ด้านสาธารณสุขและการฟื้นฟูจากการระบาดใหญ่ โดยมีรายงานล่าสุดยืนยันแล้วนะคะว่าจะมีการหารือข้อกังวลด้านความมั่นคงในทะเลจีนใต้กับผู้นำอาเซียนในโอกาสนี้ และผู้นำอาเซียนจะหารือแลกเปลี่ยนกับประธานาธิบดีโจไบเดนในด้านภูมิภาคและสถานการณ์โลก โดยเฉพาะประเด็นด้านความมั่นคง ซึ่งเป็นประเด็นที่น่าจับตามองค่ะ ทั้งนี้การประชุมสุดยอดผู้นำสหรัฐอาเซียนสมัยพิเศษนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 45 ปีที่มีการจัดประชุมสุดยอดกันที่กรุงวอชิงตันนะคะ และถือเป็นท่าทีของสหรัฐในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาคมอาเซียน ว่าภูมิภาคนี้ยังมีความสำคัญต่อสหรัฐ ท่ามกลางประเด็นสำคัญระหว่างประเทศมากมายที่สหรัฐต้องให้ความสำคัญในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ VOA ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ